โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ เฮียตี๋พาแทงอ่า อ่าผมจะจะมาเล่นเกม mahjong ways สองนะครับวันนี้ อ่า แต่ต้องดูดีๆนะครับ บางทีมันมันมีเหมือนกันนะ มันมีมาจองหนึ่งกับมาจองสองอันนี้ผมเอามาจองสองแล้วกัน เขาว่ากำลังมามาจองสอง นี่แหละ ในกลุ่มเขาบอกมา เออ วันนี้ผมจะซัดเอา วันนี้ผมมาทุนเยอะเนาะทุนเยอะหน่อย ขอเป็น bet สัก
可以看到你的牌了哦。
แปดร้อยแล้วกัน อืม เฮ้ย เลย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 เอาแปดร้อยแปดร้อยครับ
吧，我等的花都谢了。
อ่ะ มาดูกัน อ่ะ เดี๋ยวผมกด auto เลย เมื่อกี้ เมื่อกี้กดทิ้งให้มันสะดุ้ง <laughs> เย้ เอามาจองสองเนาะ อย่าไปกดผิดเอามาจองหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้แล้วกัน มันจะคล้ายๆกันรูปหน้าปกอ่ะ เกมนี้กำลังฮิตครับ อ่า มันจะมีกลุ่มบอกไง กลุ่มบอกว่าเวลาไหนแตกเนาะ เนี่ยเขาบอกมาวันนี้ เวลานี้
东园一点红。
เราก็ต้องจัดสักหน่อย เป็นไง ได้อยู่ อ่ะ ทุนมาเยอะหน่อยเนาะ วันนี้ไม่รู้จะได้เท่าไหร่
五条，
เจาะเจาะ
五条，
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
东园一点红。
เฮ้ย แต่มันก็ได้ได้เกือบทุกช็อตเหมือนกันนะ เออ ได้อยู่ แม่เพิ่งพูดไปอย่าหายสิ เออ มา นั่นแหละ โอ้โห เต็มหน้า อย่างชอบเต็มหน้าอย่างเงี้ย อ่ะ สำหรับเกมมาจองสองก็ scatter มันคือตัวภาษาจีนนะ
东园一点红。
ภาษาจีนเรืองๆอ่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมันยังไม่มา เดี๋ยวผมบอก
五条，
เนี่ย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 ไอเนี่ยไอตัวเนี้ย scatter เนี่ย มันคือมันคือภาษาจีนของเกมนี้นะ อ่ะเกมนี้ก็เข้าสามตัว แค่เข้าสามตัวก็ได้
二条，
free spin เลย อ่ะ เดี๋ยวดูมันจะได้ไหม
二条，
อันนี้กดรอนะ ผม auto auto รอ free spin เข้าอย่างเดียวเนี่ย
三红，
เฮ้ย
五条，二条，
วายมาบอยอยู่ แม่แม่แม่อย่านะ มาตัวเดียวไม่น่ารักเลยอ่ะ เฮ้ย
五条，
มาอีกแล้ว หาย <laughs> เข้าไม่เข้าไม่ รอมันเข้าเดี๋ยวเพื่อนไม่งั้นถ้ามันไม่เข้านะมันแบบมันได้มันเข้ารางวัลไปเรื่อยๆมันก็กำไรน้อยแต่กำไรแหละแต่มันได้น้อยไงแต่ถ้าเขาจะเข้า scatter ขึ้นมานะโอ้โหตูมเลยเพื่อนๆ แหมมาตัวเดียวอีกแล้ว
两倍，红中，三倍，
ไปเรื่อย แหมเห็นหางเห็นหางนี่ ไม่ลงมาหัวสักทีเนาะ เฮ้ย จะมาบ่อยไปแล้วนะไม่มาครบอ่ะ
东园一点红。
两倍，
ย่า
东园一点红。
两倍，
อย่าอย่าอย่าโอ้ยขาดทุนอยู่เพื่อนไม่เป็นไรไม่มาก็เดี๋ยวกดใหม่เรื่อยๆครับ ไม่ต้องรวนเฮ้ยสองตัวสองตัวหมาเปล่าหมาเปล่าเชี่ยหางหางหางมาเฮ้ยมามา มาจริงว่ะโอ้ยบอกแล้วของจริงฮู้ฮู้
一点红。
อ่า นี่แหละช่วงเวลาโบนัสไทม์มันดีอย่างนี้นี่เองอ่า จัดไปได้ free spin
两倍
นะ โอ้ ดูดูว่ารอบนี้
点红。
free spin ชุดนี้จะได้เท่าไหร่ครับโอ้โหวายมาอย่างนี้ก็สวยเด้ คูณหกไป เออ
两倍
ไอ้ มังกรมังกร มังกรทอง เฮ้ย spin หก spin ไปอีก
二条。
เนี่ยถ้าลงทีดูปุ๊บมันจะคูณขึ้นเรื่อยๆนะไป เนี่ยถ้าลงอีกมันไปคูณสิบเลยเพื่อนแหน่มันไม่ลง เออ
八筒。
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าชุดนี้จะได้เท่าไหร่เนาะเออ อ่า เฮ้ยไม่ไปถึงคูณสิบวะ แม่ อย่า อืมเออ โอ้ยอย่างนี้ก็สวยสิ สวยสิครับ วายมาอีกแล้ว
一点红。
โอ้ยวายเป็นแถว
五条。
อืมคูณสิบไปดิโอ้โหช็อตนี้แม่งไม่เข้าอ่ะถ้าได้ถ้าได้เข้านะคูณสิบนะเรียบร้อยยังพอครับสามหมื่นสาม เออ อ่ะเดี๋ยวดูชุดนี้ชุดนี้รวมมาห้าหมื่นกว่าแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ไปอีก
东园一点红。
ไปอีกไหม ไปอีก วายมาอีก คูณสิบไปดิ คูณสิบไปดิ วายมาอีก เออ คูณเข้าไป เออ โอ้โห เป็นไงอ่ะ เดี๋ยวดู เจ็ดหมื่น อ่า อ่า total win รวมได้แสนสองโอ้ย สุดยอด นี่แหละ เนาะ โอ้ยผมพอแล้วผมได้แล้วเนี่ย ผมหมด auto นี้ผมพอแล้วเงี้ย อืม เออ ได้กำไรแล้วยะ อ่ะ ไป มันจะได้อีกไหม โอเค มา โอเค เรามากับทุนสองแสนห้าเนาะ ได้มาสามแสนหกกำไรสัก
稍等，让我吃一个嘛。
แสนหนึ่งพอ นี่แหละช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับเพื่อนๆ มันอยู่ในกลุ่มฮะเขาจะบอกเลย ว่าเวลาเนี้ยเกมไหนแตกเนาะ มันจะมีลิงก์อยู่ไว้กดด้านล่างคลิปนะครับเพื่อนๆ เอ้ยกระซิบบอก เอ้ย เออ ผมพอแล้ววันเนี้ย ยังไงก็เนาะ กดเข้ากลุ่มมาคุยกันได้ครับ วันนี้ผมก็ไปก่อน บ๊ายบาย